สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ โอ้ยเจอแต่ของแข็งๆมา2 วันแล้วครับ เจ้าก้านยาว วันนี้ขอเจอเบาๆบ้างครับ มาเก็บงานครับ กับการลอกนาครับ ที่ค้างเมื่อ ปลายปีที่แล้วครับ หน้าดินสวยๆครับ นี่ ออกไปแล้วฮะ หน้าดินทรายด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่ถูกใจชาวบ้านมาก บางท่านนี่ซื้อไว้ให้ลูกเล่นเลยนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าดินทรายฮะ ซื้อไว้เล่นเลย บางคนก็เอาไว้ปลูก ของปลูกผัก ที่เราไปดูสภาพการลอกนาก่อน ไปถึงไหนแล้ว เหลือไม่เยอะนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ วันนี้ก็น่าจะจบ ไม่จบก็เหลือน้อยฮะ นี่พื้นนาลอกฮะ ดูข้างบนนี่ดูไม่ออกนะ ว่าสูงหรือต่ำ ลงไปข้างล่างเลยดีกว่า ให้เห็นกันชัดๆ โอ้โห จัดเสนียนกริบเลย อาจารย์ทุยเรา ไอ้ที่กระเกะกระกะนี่คือท่อนะ เจ้าของวางท่อครับ ก็เลยยังไม่ได้ปรับให้มันเรียบเท่าไหร่ ท่อสีฟ้าๆครับ เขาวางท่อน้ำ โอ้ สายตานี่ ยังเฉียบคมเหมือนวัยรุ่นเลย อาจารย์ทุยเรา ดินก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ ก็จะหมดแล้วครับ การลอกนา เมื่อปลายปีที่แล้วไม่เสร็จครับ หยุดปีใหม่ก่อน ก็เลยหลังปีใหม่ก็เลยมาเก็บให้ ผมรับปากว่ามาเก็บแน่นอนครับ หน้าดินสวยๆอย่างนี้ไม่มาเก็บไม่ได้ ยังไงยังไงก็หมดแน่ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว เหลือประมาณนี้ฮะ สูสีครับวันนี้ ไม่เสร็จก็เหลือน้อย เสร็จจากนี่ จะไปไหนต่อ เดี๋ยวเราคอยติดตามครับ วันนี้เป็นวันสบายๆของเจ้าก้านยาวนะ เล่นแต่ของแข็งมา2 วันแล้ว งัดตอบ้าง ทุบคอนกรีตบ้าง วันนี้ขอสบายๆหน่อย โอ้โห เนี่ย พอจะเข้าหน้าแล้งฝุ่นเริ่มมาแล้วต้องขยันเป่ากองเป่าหม้อน้ำนะ อันตรายมากเลยครับยิ่งการลอกนาที่บินทรายๆแบบนี้ ดูดเข้ากองดีจังเลยถ้ากองไม่ค่อยได้เป่านี่ เข้าไปถึงเครื่องได้นี่แป๊บเดียวนะ ร่วง เครื่องร่วงครับคนไม่ร่วงหรอกเครื่องร่วง ต้องขยันเป่ากองเป่าหม้อน้ำครับ นี่ อาจารย์ทุยบอกว่าลอกนาที่นี่เหมือนจั่วลมเลย ไม่ค่อยใช้แรงเท่าไหร่ฮะเจ้าการยาบอกว่าไม่ได้ใช้แรงเท่าไหร่เลย โอ้สวยจริงๆครับดินนี่ ทีมงานหกล้อดั้มวันนี้วิ่งกัน5คันนะ ขาดบักต่อซูโม่ ช่วงนี้แก รับประทานของหวานครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มา รับประทานของหวานของผมในที่นี้คือ เกี่ยวกับธุรกิจตัดอ้อยฮะ ดูธุรกิจตัดอ้อยอยู่ ก็เลยวิ่ง5คันครับ5คันก็พอดีนะ เจ้ากันยาวได้พักนิดๆหน่อยๆฮะ ที่เทก็ไม่ไกลครับประมาณกิโล2กิโลอยู่ระยะประมาณนี้ฮะ บุงกีนี่สลักนี่ทำตอนช่วงปลายฝนครับ ไม่มีดังเลยแน่นตึ๊บ ทุกส่วนครับ หมดไปเยอะ ได้มาเยอะก็ต้องหมดไปเยอะต้องดูแลรักษาเขาหน่อยฮะ เขาจะอยู่กับเราไปอีกนานเจ้ากันยาว อ่ะ อาจารย์ทุยบอกว่า ขอลงมาเยี่ยวสักหน่อยเถอะ ไม่ค่อยได้มีเวลาลงมาเยี่ยวเลยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา อ่ะบีบแต่แล้วถอยหลังไป อาจารย์เหวียง อาจารย์เหวียงนี่ขับรถนิ่มนะฮะ รถนี่โอ้โหได้คนขับแบบนี้ ช้ำยาก แกไปของแกเรื่อยๆไม่หวือหวา แต่เวลาตอนเย็นเช็คเที่ยวมานี่ ไม่แพ้เขานะ บางวันนี่ชนะเขาด้วย ส่วนมากจะชนะเขา ไปเรื่อยๆครับ แต่ไม่เคยแพ้เขา นี่โครงการเจ้าของว่าอยากจะได้สระอีกสักลูกหนึ่งนะ คุยกับผมเมื่อเช้า ขอนอนคิดก่อน ว่างั้น แต่ทำนะทำแน่จะทำต่อเลยหรือว่า จะทำปีหน้า แกบอกกับผมไว้เมื่อเช้านะ โอ้ ถ้าขุดบ่อตรงนี้นะ ขุมทรัพย์อย่างสวยเลยฮะ ขนาดเปิดหน้าดินยังเจอขุมทรัพย์เลยฮะ แต่ถ้าขุดบ่อตรงนี้โอ้โห ผมได้ขุมทรัพย์ก็ไปบ้านเยอะแน่ อ่ะ จานเวียงออกไปแล้วเนี่ยแหละสไตล์แกฮะ จะไปเรื่อยๆเนิบๆอย่างเงี้ย ไม่ขับรถแรงนะไม่พูดครับพูดครับพูดครับไปของแกเนี่ย แต่แข้งข้ากระยอดไปเรื่อยฮะ ให้ขับคันอื่นก็ไม่เอานะบอกอย่าขับแต่คันนี้บอกว่าถูกโฉลกกับคันนี้ เปรียบเสมือนเมียผมไปแล้วคนหนึ่งว่างั้น อ่ะดูแลกันไปครับคิดอย่างนี้ผมก็ดีใจด้วยนะถ้าคนขับรถให้เรา คิดแบบนี้ นี่สิ้นสุดการลอกนาจะอยู่ประมาณนี้นะนี่ ช่วงนี้ไปไม่เอาแล้วมันต่ำแล้วครับ เราต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับเจ้าของพื้นที่ด้วยนะฮะ อย่าเอาอย่างเดียว เราได้เจ้าของนาก็ต้องได้ฮะ นี่ในมุมความคิดของผมนะ มีพื้นนาลอกตรงนี้สัก10 ไร่เนาะ โอ้โหอย่างเจ๋มเลยฮะ วิ่งง่าย ติดถนนด้วย สบายเลย อีกอย่าง ไม่เสียเงินด้วยฮะ เจ้าของขอแต่ดิน10 รถ ผมให้เลย20นี่กองมาให้ฮะไม่เอาไปไหนบอกว่า ข้างหน้าผมมันต่ำผมอยากเจ้าของนานะบอกว่าข้างหน้าต่ำ อยากจะเอาดินไปเสริมผมให้เลยครับ20หายากครับ ลอกนาติดถนนแบบนี้แล้วก็หน้าดินสวยๆแบบนี้ อ่ะคันนี้เป็น ทีมงานนะ ที่มาอยู่กับผมในฤดูกาลนี้ฮะ ท่อก็จะดังกว่าเพื่อนหน่อยแต่คนขับผมทุกวันนี้ วัยรุ่น ปนวัยกลางคนครับทีมงานผม วัยรุ่นก็มีอยู่วัยกลางคนก็มีฮะครึ่งของครึ่งเลยฮะวัยรุ่นครึ่งหนึ่งวัยกลางคนครึ่งหนึ่งฮะ <laughs> นี่แหละจะได้มี รุ่นวัยรุ่นกับ คนมีอายุอยู่ด้วยกันครับ คอยเตือนกันคอยคุยกันปรึกษากันก็ดีนะ ผู้อาวุโสหน่อยก็ให้คำแนะนำเป็นประสบการณ์กันไป นี่ลอกนาธรรมดานี่ ดึงเข้ามานี่ มุงกีจะดังแล้ว นี่ยังแน่นอยู่เลยฮะ ทำงานมา2 เดือนกว่าแล้วตั้งแต่ ทำมุงกีมานี่ ยังแน่นตึ๊บอยู่เลย ตัวอาร์มที่ลอยฉีกขาดก็ จัดแจงให้สวยงามกลับมาสภาพเดิมครับ โดยช่างจอร์ดเรา จอร์ดแทงรูฮะเป็นผู้มาทำให้ รับประกันด้วยนะ ถ้าจะมีรอยฉีกอีก จะไม่เป็นส่วนที่แกทำว่างั้นจะเป็นส่วนอื่น เลาะเอาตัวที่หุ้มอาร์มผมออกหมดเลย บอกให้คำให้กลับสู่สภาพเดิมเลย ไปแล้ว มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับดินแบบนี้ วันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้ากันยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดนะครับมาเก็บงานลอกนา มาดูครับการเก็บงานลอกนา ผ่านครับเจ้าของบอกว่าผ่านลอกผ่านอยู่ ใช้ได้ว่างั้น ผมบอกว่าถ้าตรงไหนลึก ก็ต้องรีบบอกนะ เวลามันแก้ไขอะแก้ไขให้ได้อยู่แต่มันแก้ไขยาก ในทางที่ดีอะเจ้าของน่ะ วันหนึ่งมาสักครั้งหนึ่งยังดีฮะมาดูฮะ ว่ามันตื้นไปไหมลึกไปไหมฮะ คนทำก็สบายใจครับถูกใจทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดก็คำว่าสวัสดีครับ